UBiofresh แจกส่วนลดมูลค่ารวม สิบ ล้านบาท
ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า จุลินทรีย์บนผิวหน้านั้นมีบทบาทในการนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ ดูแลผิวได้อย่างล้ำลึก ในการใช้สกินแคร์ที่มีส่วนผสมของโปรไบโอติก ก็เหมือนเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ผิวเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งทาง UBiofresh เป็นสกินแคร์แบรนด์แรกในการนำโปรไบโอติกและเทคโนโลยีทางชีวภาพที่เราเรียกว่า เอ เอ บี เอ็น ดี แอล มาใช้ในสกินแคร์ สร้างจุลินทรีย์ที่ดีบนใบหน้าของเรา และยังช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใส ลดอาการอักเสบที่ผิวระคายเคืองเป็นต้น
หลังจากล้างหน้าเสร็จ แล้วก็ทาตัวครีมให้ทั่วใบหน้า เนื้อของน้องไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะ บางเบาสุดๆ เพียงไม่กี่วินาทีน้องก็ซึมเข้าผิวหนังแล้ว บอกเลยใช้แค่นิดเดียวก็เห็นผล รีบมาตามกันนะทุกคน